สวัสดีครับตินะครับ หลังจากที่ผมทำเรื่องย่อภาพยนตร์ Mermaid Got Married ไปแล้ว ผมเลยอยากทำเรื่อง Splash ซึ่งเป็นแม่แบบให้หนังเรื่องนี้ด้วย มันมีชื่อไทยว่า งอเงือกเลือกรัก เป็นหนังจากประเทศสหรัฐ เข้าฉายปี 1984 กำกับโดย รอน ฮาวเวิร์ด ซึ่งเคยกำกับหนังดังมาแล้วหลายเรื่อง เช่น Cocoon Willow และ Apollo 13 หนังทำรายได้ไป 69.8 ล้านเหรียญสหรัฐ จากต้นทุน 11 ล้านเหรียญ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากทั้งผู้ชมและนักวิจารณ์ จนได้รับการยกย่องว่ามันเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของปี 1984 ซึ่งได้คะแนน 90% จากเว็บมะเขือ ส่วนเว็บ IMDb ได้ไป 6.2 เต็ม 10 ด้วยความสำเร็จนี้เองทำให้ในปี 1988 จึงมีการทำภาคต่อออกมา ในรูปแบบภาพยนตร์โทรทัศน์ โดยใช้ชื่อว่า Splash 2 แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับภาคแรก นำแสดงโดย ทอม แฮงค์ส เขาเกิดราศีกรกฎ ปี 1956 เป็นทั้งนักแสดง ผู้กำกับ นักเขียน และผู้อำนวยการสร้าง เขาเคยได้รับรางวัลออสการ์มาแล้ว 2 ครั้ง ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ส่วนอีกคนคือ เดริล แฮนนา เธอเกิดราศีธนูในปี 1960 เป็นนักแสดงและนักกิจกรรมสิ่งแวดล้อม โดยหนังเรื่องนี้ทำให้เธอเข้าสู่วงการนักแสดง และเป็นเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอมากที่สุด ที่แหลมคอดเมื่อ 20 ปีมาแล้ว ครอบครัวบาวเออร์กำลังล่องเรือเที่ยวชมทะเล โอ้โห สันดานทำให้เฟรดดี้ลูกชายคนโตโดนพ่อแม่สั่งสอน ในขณะที่แอเลนน้องชายวัย 8 ขวบ เดินเข้ามามองทะเล แต่พอเขาเห็นอะไรบางอย่าง เขาก็กระโดดลงไปทันทีทำให้ทุกคนบนเรือพากันแตกตื่น ขนาดน้องชายจมน้ำอยู่นะ ส่วนแอเลนเจอนางเงือกวัยเด็กในทะเล เขาเลยเข้าไปจับมือเธอ แต่แล้วชายคนหนึ่งกระโดดลงมาช่วยเขาไว้ทำให้ทั้งสองต้องแยกจากกัน สักพักนางเงือกน้อยก็โผล่ขึ้นมา เขาจึงลาเธอด้วยสายตา ส่วนเธอร้องไห้แล้วดำลงไป ที่เมืองนิวยอร์กปี 1984 ซึ่งสองพี่น้องบาวเออร์ได้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจส่งออกผักและผลไม้ โดยมีแอลเลนรับบทหนักดูแลกิจการส่วนใหญ่ เพราะเฟรดดี้มักจะก่อเรื่องวุ่นวายอยู่เสมอ แต่แอลเลนก็คอยรับผิดชอบแทนพี่ชายของเขามาตลอด แถมเขายังใจดีกับลูกจ้างอีกด้วย พอพวกเขาเข้ามาในห้องแอลเลนเลยบ่นพี่ชาย เรื่องที่ไม่รู้ว่าเพื่อนชื่อเจอรี่จะแต่งงานวันพรุ่งนี้ ส่วนเฟรดดี้บอกให้เขารับโทรศัพท์ ซึ่งเป็นสายของวิกตอเรียแฟนของเขา โทรมาเร่งให้เขาแต่งงานกับเธอ และถามว่าเขารักเธอหรือเปล่า เขาพูดอะไรไม่ออก เลยถามเธอกลับว่าเธอล่ะรักเขาไหม ซึ่งเธอตอบว่าไม่ ทั้งคู่จึงเลิกกัน เมื่อถึงวันแต่งงานของเพื่อน สันดานแก้ไม่ได้สินะ แอลเลนจึงคว้าตัวพี่ชายขึ้นมา ทำให้เฟรดดี้ไม่พอใจ จากนั้นพวกเขาไปยืนต้อนรับแขกให้เพื่อนที่หน้าประตู ซึ่งคนที่รู้จักแอลเลนจะทักเขาว่าทำไมวิกตอเรียไม่มาด้วย ตอนแรกเขาตอบว่าเธอป่วยมาไม่ได้ แต่พอโดนคนที่สี่ถามอีก มันเทกูไปแล้วโว้ย พอใจหรือยังวะ เฟรดดี้เลยบอกให้น้องชายใจเย็น เพราะนั่นคือพี่ชายของเจ้าสาว หลังจบงานแต่ง แอลเลนก็เมาหัวราน้ำในบาร์ ส่วนเฟรดดี้ไล่จีบสาว สักพักแอลเลนบ่นว่าวันหนึ่งเขาจะแก่และตายอย่างเดียวดายทำให้เขาบอกพี่ชายว่า เขาจะไปที่แหลมคอดเพราะมันทำให้เขาสบายใจพอเขาขึ้นแท็กซี่จึงบอกให้คนขับพาไปที่นั่นทันใดนั้น คนขับพูดว่ามันไกลตั้ง300ไมล์เขาจะจ่ายไหวหรอแต่พอเขาหยิบเงินออกมา ใครว่าเงินซื้อคนไม่ได้กูเถียงตายเลยเมื่อเขามาถึงเขาถามทางไปเกาะกับวอเตอร์นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งแต่เขาไม่บอกและไล่แอลเลนเพราะคิดว่าแอลเลนเป็นสายสืบของคู่แข่งทำให้คนงานชี้ทางให้เขาไปหาเรือรับจ้างเมื่อนั่งเรือมาได้สักพักคนขับถามว่าทำไมเขากลัวขนาดนั้นเขาจึงตอบว่าว่ายน้ำไม่เป็นคนขับเลยแกล้งเขย่าเรือคนในเรื่องนี้มันเป็นอะไรกันหมดวะทำให้น้ำเข้าเครื่องยนต์จนดับและพอซ่อมมันไม่ได้คนขับเลยพูดว่าเขาจะไปตามคนมาช่วย มึงเอางี้เลยนะไอ้อ้วนเขาจึงลองสตาร์ทเครื่องเอง เมื่อเรือแล่นวนตัวเขาได้สักพักมันก็วนกลับมาชนหัวเขาทำให้เขาสลบและจมลงไปนางเงือกจึงโผล่มาช่วยไว้ในขณะที่กระเป๋าเงินของเขาตกลงมาหลังจากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นโดยมีนางเงือกคอยดูอยู่ใกล้ๆพอเขาเหลือบไปเห็นเธอเขาเลยถามว่าเธอช่วยเขาไว้หรอแต่เธอไม่ตอบเขาจึงถามว่าเธอพูดอังกฤษได้ไหมและเดินเข้าไปหาเธอเธอเลยคิดจะวิ่งหนีลงทะเลแต่กลับเปลี่ยนใจเดินเข้าไปจูบเขาแทนแล้วค่อยวิ่งลงน้ำเขาจึงตะโกนถามวิธีติดต่อกับเธอแต่เธอไม่ตอบแล้วดำลงไปเมื่อเขาหันหลังกลับมา ส่วนเธอว่ายไปเก็บกระเป๋าเงินของเขาทันใดนั้นเธอก็ว่ายมาเจอกับวอเตอร์ที่กำลังสำรวจใต้น้ำอยู่สร้างความตะลึงให้กับเขาเป็นอย่างมากเธอจึงรีบหนีไปส่วนเขาพยายามถ่ายรูปเธอไว้แต่ไม่ทันหลังจากนั้นเธอว่ายไปที่ซากเรือลำใหญ่และเข้ามาข้างในเพื่อหยิบม้วนแผนที่ขึ้นมาดูสักพักเธอก็เจอเส้นทางไปเมืองนิวยอร์กโดยดูจากบัตรประชาชนของเขาต่อมาขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังอธิบายประวัติของรูปปั้นเทพีแห่งเสรีภาพให้นักท่องเที่ยวฟังอยู่นั้นเธอก็เดินท่องๆเข้ามาด้วยสีหน้าไม่แน่ใจและสงสัยทำให้ทุกคนพากันแตกตื่นแต่พวกผู้ชายกลับเข้าไปขอถ่ายรูปกับเธอ ตำรวจจึงเข้ามาบอกเธอว่าที่นี่ไม่ใช่แคลิฟอร์เนียนะแล้วพาเธอไปทำให้พวกผู้ชายโห่ใส่ตำรวจระหว่างนั่งเรือพาเธอเข้าเมืองตำรวจเจอกระเป๋าเงินของแอเลนจึงโทรไปตามเขามาเมื่อเขารู้เรื่องเลยรีบไปที่สถานีตำรวจทันทีพอมาถึงเขาก็กระหน่ำกดกริ่งเรียกตำรวจเป็นการใหญ่จนตำรวจต้องบอกให้เขาใจเย็นแล้วชี้ไปที่เธอซึ่งนั่งรอเขาอยู่บนม้านั่งเขาจึงทำหน้าเหมือนกับได้เจอนางฟ้าอีกครั้งส่วนเธอก็มีทีท่าไม่ต่างกัน
Hi.
กูเข้าใจแล้วว่ามึงเป็นผัวเมียกันต่อมาเขาพาเธอไปที่พักของเขาแต่พอเธอเดินผ่านประตูหมุน เขาเลยดึงตัวเธอกลับมาระหว่างรอลิฟต์เธอก็ใส่ซอกคอของเขาและเมื่อลิฟต์มาถึงเธอจึงทำคอมโบใส่เจอแบบนี้กูก็ปล่อยให้ตีป้อมแตกเหมือนกันแหละพอเข้ามาในห้องเขาก็ยกอาหารมาให้เธอส่วนเธอจูบเขาต่อเขาเลยปฏิเสธและบอกว่าเขาต้องไปทำงานแต่พอออกไปได้แวบเดียวเขาก็เปลี่ยนใจแล้วกลับมาซ้ำกับเธอเป็นกูกูไม่ออกไปหรอกเมื่อเขามาทำงานเขาจึงทำตัวกระดีกระดาจนผิดปกติขนาดเฟรดดี้ยังอดแปลกใจไม่ได้แถมเขายังปล่อยให้เฟรดดี้ ดูแลงานวันนี้แทนทั้งหมดด้วย ด้านนางเงือกเห็นโฆษณาเสื้อผ้าจากห้างไฮโซอย่างบลูมิงเดลเลยสวมชุดของฝ่ายชายแล้วลงมาข้างล่างทำให้รปภ.ถามเธอว่าจะไปไหนเธอจึงเอ่ยคำว่าบลูมิงเดลออกมาเขาเลยเรียกรถแท็กซี่ให้เมื่อเธอเข้ามาในห้างเธอก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้พบแล้วเดินมาจนถึงแผนกเสื้อผ้าป้าพนักงานเลยฉวยโอกาสชวนเธอเข้าไปเลือกซื้อสินค้ามากมายแล้วใช้บัตรเครดิตของเธอรูดแทนเงินสดถัดจากนั้นเธอก็เดินมาที่โทรทัศน์และจ้องมองมันอย่างสนใจอีกด้านเมื่อแอลเลนกลับมาแล้วไม่เจอเธอจึงรีบถามหาเธอจากรปภ.ทันทีส่วนเธอเต้นแอโรบิกตามโทรทัศน์นาน6ชั่วโมงติดจนพนักงานเข้ามาเตือนว่าห้างจะปิดแล้วซึ่งดูเหมือนเธอจะไม่รู้เรื่องเมื่อแอลเลนหาตัวเธอเจอพนักงานจึงบ่นว่าเธอไม่เข้าใจที่เขาพูดแต่เธอกลับทักทายแอลเลนอย่างคล่องแคล่วจนเขาและพนักงานพากันแปลกใจเขาเลยถามชื่อเธอเธอจึงตอบเป็นภาษานางเงือก กูไม่จ่ายนะมันเป็นอุบัติเหตุเขาเลยถามว่าทำไมตอนนี้เธอถึงพูดได้เธอตอบว่าเธอเรียนรู้จากโทรทัศน์เขาจึงถามต่อว่าเธอเป็นใครแต่เธอกลับปีนขึ้นไปเล่นป้ายจราจรแทนเขาเลยพยายามถามเธอต่อส่วนเธอหยุดเต้นกับบทดนตรีข้างถนนแล้ววิ่งไปดูรถอย่างตื่นเต้น ทำให้คนขับรถลงมาด่าพวกเขาแอลเลนจึงรับหน้าเสือให้ในขณะที่เธอวิ่งไปอีกทางไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเอาคืนบนเตียงเมื่อเขาตามเธอมาถึงร้านพิซซ่าเขาเลยถามว่าเธอจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนเธอตอบว่า6วันก่อนพระจันทร์เต็มดวงเพราะถ้านานกว่านี้เธอจะกลับบ้านไม่ได้ทำให้เขาคิดว่าเธอเป็นคนต่างด้าวเขาเลยขอให้เธอตั้งชื่อตัวเองเพื่อใช้สื่อสารกันโดยเสนอชื่อให้เธอเลือกมากมายจนเดินมาถึงป้ายถนนชื่อแมดิสันเธอจึงเลือกชื่อนี้แม้เขาจะบอกว่ามันไม่ใช่ชื่อผู้หญิงก็ตามสักพักเขาถามว่าเธอจะพักอยู่กับเขาไหมเธอตอบว่าเหตุผลที่เธอมาที่นี่เพราะเธออยากอยู่กับเขาลอยเลยสิมึง คืนนั้นเธอแอบลุกขึ้นมาในระหว่างที่เขาหลับและเดินไปหยิบเกลือมาใส่ในอ่างอาบน้ำสักพักท่อนล่างของเธอก็เปลี่ยนเป็นหางปลาเธอเลยลงไปแช่ในอ่างอย่างสบายใจ แต่เขากลับตื่นขึ้นมาด้วยแล้วเดินมาเคาะประตูเรียกเธอทำให้เธอตกใจพลางห้ามไม่ให้เขาเข้ามาแต่พอเธอทำเสียงดังเขาจึงคิดว่าเธอลื่นล้มและพยายามจะเข้าไปช่วยในขณะที่เธอรีบทำตัวให้แห้งเพื่อเปลี่ยนหางให้เป็นขาเมื่อเขาพังประตูเข้าไปได้และไม่เห็นอะไรผิดปกติเขาเลยถามว่าทำไมเธอไม่ให้เขาเข้าไปเธอตอบว่าอายซ้ำกันขนาดนั้นยังจะอายอีกเหรอเธอด้านวอลเตอร์ที่ยกเลิกการสำรวจทะเลก็เจอข่าวที่แมดิสันกลายเป็นคนดังในหนังสือพิมพ์เขาจึงมุ่งหน้ากลับสู่นิวยอร์กฝ่ายแอลเลนกลับมาเจอแมดิสันร้องไห้เพราะเธอเห็นคนยิงกันตายในหนังเขาจึงอธิบายว่านี่คือการแสดงไม่มีใครตายจริงและเธอควรสนุกกับมันเธอเลยหัวเราะออกมาจากนั้นเขาก็ให้ของขวัญเธอเธอลูบไล้กล่องอย่างถนอมแล้วพูดว่ามันสวยมากแต่เขาบอกว่าไม่ใช่เธอต้องเปิดมันออกมาก่อนเมื่อเธอทำตามเธอก็เห็นกล่องดนตรีที่มีตุ๊กตาคู่รักเต้นรำอยู่ข้างใน ทั้งคู่จึงส่งยิ้มให้กันและกัน เย็นวันนั้นเขาพาเธอไปฟังดนตรี และมาชมรูปปั้นนางเงือกด้วยกัน เธอจึงถามว่าเขาชอบไหม เขาตอบว่าชอบ เพราะมันทำให้เขานึกถึงตอนที่ตกน้ำซึ่งเขาได้เห็นอะไรบางอย่าง เธอถามว่าอะไร แต่เขาบอกว่าไม่มีอะไร เขาคงมโนไปเอง สักพักทั้งคู่ก็จูบกันตรงนั้น วันต่อมาเฟรดดี้ชวนน้องชายไปงานเลี้ยงต้อนรับประธานาธิบดีแอเลนเลยขอพาแมดิสันไปด้วย เฟรดดี้จึงแซวน้องชายว่าเขามีความรักแล้วสินะ แต่เขาไม่ยอมรับ พี่ชายเลยจัดชุดใหญ่ใส่น้องชายปากแข็ง แล้วพาไปตีสควอชด้วยกัน เล่นมานานเท่าไหร่แล้ว แค่5 นาทีเอง จริงดิ กูนึกว่า5 ชั่วโมง จากนั้นพี่ชายถามว่าทำไมเขาไม่ยอมรับว่ารักเธอ เขาตอบว่าเธอพูดอังกฤษได้ในครึ่งวัน และเดินท่งๆในที่สาธารณะ พี่ชายจึงพูดว่าเธออาจเป็นแค่คนต่างด้าว แต่เธอก็ว่ายจากแหลมคอสมาหาเขาที่นิวยอร์กเลยนะ และเชื่อว่าน้องชายรักเธอ แต่แกล้งทำเป็นปากแข็ง ด้านวอลเทอร์นำเรื่องที่แมดิสันเป็นนางเงือกไปแจ้งในที่ประชุมทำให้เขาโดนเจ้านายด่าชุดใหญ่ เพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลทำให้เขารู้สึกเก็บกดจนอยากพิสูจน์ ในขณะที่แมดิสันชวนแอลเลนเข้ามาดูของขวัญที่เธอซื้อให้ และเมื่อเธอเปิดตาของเขา เขาจึงสงสัยว่าเธอเอาเงินมาจากไหน แล้วสังเกตเห็นว่าสร้อยคอของเธอหายไป เขาเลยถามว่าทำไม เธอตอบว่าเพราะรักเขาทำให้เขาบอกเธอว่าเขารักของขวัญนี้และรักเธอด้วย แต่พอทั้งคู่ออกมาเดินที่ถนนด้วยกัน วอลเทอร์ก็หยิบถังใส่น้ำออกมา แล้วถือมันตามแมดิสันไป พอเห็นเธอหยุดเดิน เขาจึงสาดน้ำใส่เธอ แล้วถ่ายรูปทันที แต่ปรากฏว่ามันเป็นผู้หญิงอีกคนที่สวมชุดเหมือนกัน เขาเลยโดนผัวของเธอสั่งสอน ส่วนแอลเลนพาเธอมากินอาหารเย็นด้วยกัน แล้วชวนคุยว่าเขาช่วยเธอเปลี่ยนสัญชาติเป็นสหรัฐได้นะ ด้วยการขอเธอแต่งงาน แต่เธอกลับพูดว่าอาหารมาแล้ว โอกาสเลยหลุดมือไป จากนั้นเธอก็ซัดล็อบสเตอร์ โดยใช้มือสดๆทำให้สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่ทั้งคู่ ตอนอยู่บ้านพวกมึงก็ทำเหมือนกันแหละ กูรู้ เมื่อพาเธอมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งได้สักพัก เขาก็พาเธอมานั่ง และขอพูดเรื่องที่ร้านอาหารหน่อย เธอจึงขอโทษ และบอกว่าแถวบ้านเธอกินกันแบบนี้ เขาเลยพูดว่าไม่ใช่ เขาหมายถึงเรื่องที่เขาขอเธอแต่งงานต่างหากทำให้สีหน้าของเธอเปลี่ยนไป จากนั้นเธอก็ปฏิเสธเขา เขาถามว่าทำไม เธอตอบว่าบอกไม่ได้ เขาจึงพูดว่าเขาไม่สนใจเรื่องในอดีตของเธอหรอก เธอเลยบอกว่าเธอเหลือเวลาอีกแค่3 วัน ฉะนั้นมันทำให้มันเป็นวันแห่งความสุขเถิด ทำให้เขาเริ่มไม่พอใจ พอทั้งสองกลับมาเล่นสเก็ตกันต่อ ก็เห็นตายายคู่หนึ่ง เธอเลยพูดว่าพวกเขาน่าจะมีความสุขกันนะ ทำให้เขาประชดว่าก็ตายายอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนี่ เธอเลยเปลี่ยนเรื่องคุย เขาจึงแดกดันเธอว่านอกเรื่องเก่งจังนะ เธอจึงน้ำตาคลอแล้วมานั่งถอดรองเท้า เพื่อวิ่งหนีเขาทันที เมื่อเขาวิ่งตามก็โดนพนักงานคว้าตัวไว้ เพราะเขายังไม่ได้คืนรองเท้า เขาจึงตะโกนขอโทษเธอ แต่เธอก็วิ่งไปไกลแล้ว เขาเลยตามหาเธอไปทุกที่ ซึ่งในขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้น เธอก็หลบอยู่ใต้สะพานด้วยความหนาวเหน็บ วันต่อมา เธอจึงเดินไปที่ท่าเรือ แล้วตัดสินใจจะกลับลงทะเล แต่หลังจากนั้นเธอก็เดินมาหาเขาแล้วตอบรับคำขอแต่งงานทำให้เขาดีใจและลุกขึ้นมากอดเธอ ระหว่างเดินมาด้วยกันเขาบอกว่าจะรีบจัดงานพรุ่งนี้เลยเธอจึงพูดว่ามีความลับจะบอกเขาแต่ไม่ใช่วันนี้เมื่อวอลเทอร์เห็นทั้งคู่เข้ามาในโรงแรมเขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปดักที่ปลายทางของลิฟต์และเตรียมสายดับเพลิงออกมารอเป้าหมายเมื่อประตูลิฟต์เปิด สมไม่แหกตาดูก่อนลงมือคืนนั้นแอลเลนพาเธอไปงานเลี้ยงต้อนรับประธานาธิบดีกับเขาพอนั่งที่โต๊ะเขาก็พูดว่าเขาอยากได้ลูกชายและหญิงอย่างละคนพร้อมประกาศกับแขกคนอื่นว่าเขาจะแต่งงานกับเธอคืนนี้เลยในระหว่างที่ประธานาธิบดีเข้ามาร่วมงานวอลเทอร์ก็เตรียมเครื่องมือฉีดน้ำแล้วออกตามหาเป้าหมายทำให้บอดี้การ์ดเห็นว่าเขาซุกของน่าสงสัยไว้ข้างหลังเมื่อวอลเทอร์เห็นแมนดิสันเขาจึงหยิบสายฉีดน้ำขึ้นมาแต่นั่นทำให้พวกบอดี้การ์ดคิดว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายและหิ้วตัวเขาออกไปทันทีในขณะที่แมดิสันขอให้เขาฟังความลับของเธอและชวนเขาไปที่อื่นซึ่งเขาตกลงแต่นั่นทำให้ทั้งคู่เจอกับวอลเทอร์ที่หน้าทางเข้าเมื่อวอลเทอร์เห็นจึงคว้าสายขึ้นมาฉีดน้ำใส่แมดิสันทันที ทำให้เธอเผยร่างที่แท้จริงออกมาและนักข่าวเข้าไปรุมล้อมเธอเธอจึงร้องให้แอลเลนช่วยแต่ดูเหมือนเขากำลังช็อกจากนั้นพวกการ์ดก็นำตัวเธอขึ้นรถซึ่งแอลเลนก็โดนพาตัวไปเช่นกันต่อมาเขาโดนจับขังในตู้น้ำขนาดใหญ่เพื่อทดสอบว่าเขาจะกลายเป็นนางเงือกหรือไม่ส่วนเขาตะโกนบอกว่าเขาเป็นมนุษย์เหมือนกันนะเหล่านักวิทยาศาสตร์เลยนำตัวแมดิสันหย่อนลงไปในตู้เพื่อดูปฏิกิริยาของแอลเลนพออยู่ในตู้ด้วยกันสักพักแมดิสันจึงพยายามเข้าหาเขาแต่เขากลับสะบัดน้ำใส่แล้วทำสีหน้าหวาดระแวงแสดงว่ามึงรักเขาที่หน้าตาสินะเธอเลยพยายามอยู่ห่างจากตัวเขาเมื่อผ่านมา 12 ชั่วโมงแล้วนักวิทยาศาสตร์จึงสรุปว่าแอลเลนเป็นมนุษย์เลยปล่อยตัวเขากลับบ้านแล้วค่อยเอาผ้าผูกตาออกเมื่อเขามาถึงทันใดนั้นนักข่าวก็เข้ามารุมถามข้อมูลจากเขาเหมือนฉลามได้กลิ่นคาวเลือดโชคดีที่ได้เฟรดดี้เข้ามาพาเขาออกไปซึ่งตอนนี้เขากลายเป็นตัวประหลาดในสายตาของลูกจ้างตัวเองเพราะเรื่องของเขาปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเข้ามาในห้องแอลเลนก็บ่นว่าเขาแค่อยากมีความรักเหมือนคนทั่วไปแต่กลับมาเจอปลาแทนเฟรดดี้เลยสั่งสอนน้องชายว่าเพราะเธอแตกต่างเธอถึงพิเศษและตอนที่เขาอยู่กับเธอเขามีความสุขไม่ใช่หรอขณะที่คนอื่นยังไม่ได้เจอกับความรักด้วยซ้ำแต่เขากลับทิ้งขว้างมันไปดังนั้นไม่ต้องมาบ่นด้านแมนิสันก็ถูกจับทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนร่างกายของเธอเริ่มเฉาทำให้วอเทอร์เกิดความกังวลขึ้นมาส่วนหัวหน้างานพูดกับคนอื่นว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะผ่าตัดสำรวจข้างในของเธอวอลเทอร์ได้ยินจึงเข้าไปคัดค้านแต่หัวหน้าไม่ฟังเขาพลางพูดว่าเขาทำเพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติแล้วไล่วอเทอร์ออกจากกลุ่มเมื่อวอเทอร์เข้าไปดูสภาพของเธออีกครั้งเขาก็เริ่มสงสารเธอ วันต่อมาขณะที่เขากำลังทำฟันอยู่แอลเลก็โผล่เข้ามาแล้วไล่หมอฟันออกไปจากนั้นเขาก็โทษว่าวอลเทอร์เป็นคนที่ทำลายชีวิตเขาวอลเทอร์จึงพูดว่าเขาแค่อยากพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้บ้าและไม่รู้ว่าเรื่องมันจะลงเอยแบบนี้ส่วนแอลเลนเล่าว่าเขาถามเพื่อนที่ทำงานราชการทุกคนแล้วแต่ไม่มีใครรู้ที่อยู่ของเธอเลยวอลเทอร์จึงอาสาตัวพาเขาไปจากนั้นสามหนุ่มก็บุกเข้าถ้ำเสือด้วยกัน เมื่อมาถึงที่จุดตรวจวอลเทอร์เลยแนะนำเจ้าหน้าที่ว่าสองคนนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์มาจากกรุงสต็อกโฮล์มเจ้าหน้าที่จึงพูดว่าเขาเป็นลูกครึ่งสวีดิชและกล่าวทักทายพวกเขาพอพวกเขาตอบส่งเดชเจ้าหน้าที่จึงบอกให้รอก่อนแล้วถามเป็นภาษาสวีดิชว่าสองนักวิทยาศาสตร์ชาวสวีดิชมาทำอะไรห่างไกลจากประเทศเฟรดดี้เลยตอบว่าเฮ้ยไอ้หนูดุ้นพี่ยาว12นิ้วเลยนะเฟ้ยเจ้าหน้าที่เลยให้ผ่านไปแอลเลถามว่าทำได้ยังไงเฟรดดี้ตอบว่าเขาจำมาจากหนังโป๊สวีเดนเมื่อผ่านทหารอีกคนที่เฝ้าประตูมาได้คู่รักต่างสายพันธุ์ก็ได้พบหน้ากันอีกครั้งแอลเลนจึงวิ่งไปจูบเธอทันทีจากนั้นเมดิสันพูดว่าเธอไม่ว่าอะไรเขาหรอกถ้าเขาไม่รักเธอแล้วเขาจึงบอกว่าจนป่านนี้เธอยังไม่รู้ใจเขาอีกหรอก็ก่อนหน้านี้มึงทำเป็นรังเกียจเธอนี้สักพักวอลเทอร์ก็นำทีมออกมาส่วนแอลเลนแจ้งทหารว่าเพื่อนของเขาโดนนางเงือกพ่นแสงใส่ตาและอยากเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะโดนอีกคนซึ่งทหารก็เชื่อและถามว่าต้องทำยังไงต่อวอลเทอร์จึงบอกให้เฝ้าประตูไว้เดี๋ยวเขาจะไปเอานิวเคลียร์มาเมื่อพวกเขามาถึงรถเธอก็เอาผ้าออกในขณะที่พวกนักวิทยาศาสตร์เข้ามาเห็นเฟรดดี้นั่งตกปลาในตู้อยู่พวกเขาจึงส่งทหารไปตามจับอีกด้านขณะที่รถกำลังติดอยู่บนถนนแมดิสันก็ชี้ให้แอลเลนดูทหารที่วิ่งมาแอลเลนจึงขับรถออกไปอีกทางทันทีโดยหันรถเข้าสวนสาธารณะแล้วขับออกมาในซอยเล็กๆระหว่างนั้นวอลเทอร์ขอให้แอลเลนจอดรถเพราะเขาจะลงไปถ่วงเวลาให้แมดิสันจึงจูบขอบคุณเขาพอพวกแอลเลนไปแล้ววอลเทอร์ก็โบกมือให้รถทหารหยุดแต่แน่นอนว่าพวกเขาไม่สนวอลเทอร์จึงโดดหนีลงช่องทิ้งขยะมึงคิดผิดแล้วล่ะที่คิดว่าทหารจะเห็นหัวประชาชนในที่สุดทั้งคู่ก็มาถึงที่ท่าเรือแล้วกอดลากันทำให้แมดิสันพูดว่าเธอคงมาไม่ได้อีกแล้วส่วนแอลเลนบอกว่าเขาอยากไปกับเธอเธอจึงพูดว่าทำได้นะเพราะเธอเคยช่วยเขาให้หายใจในน้ำได้ตอนที่เขาเป็นเด็กไงแอลเลนดีใจที่เรื่องในตอนนั้นไม่ใช่ความฝันพร้อมบอกว่าเขาจะไปกับเธอแล้วค่อยกลับมาหาพี่ชายในวันคริสต์มาสแต่เธอบอกว่าครั้งนี้เขาจะกลับมาไม่ได้อีกแล้วพอเห็นเขาทำหน้าเศร้าเธอจึงบอกว่าเธอเข้าใจเขา เมื่อทหารมาถึงเขาจึงพูดว่าเขารักเธอแล้วบอกให้เธอหนีไป พร้อมพยายามตะโกนห้ามพวกทหารไว้สักพักเธอโผล่ขึ้นมาโบกมือลาเขาทำให้เขากลัวว่าเธอจะโดนจับได้เขาจึงตัดสินใจกระโดดน้ำและพยายามตะเกียกตะกายไปหาเธอแต่เขาว่ายน้ำไม่เป็นเลยจมลงไปแมดิสันจึงว่ายกลับมาขณะที่พวกทหารดำลงมาด้วยส่วนแมดิสันเข้าไปทำให้เขาหายใจในน้ำได้ แต่นั่นทำให้ทั้งคู่โดนพวกทหารล้อมเอาไว้ ทั้งสองจึง tag team สู้ ซึ่งพออยู่ในน้ำมนุษย์ก็สู้นางเงือกไม่ได้ ส่วนเธอก็ดึงสายอากาศของพวกทหารออก จากนั้นแมดิสันก็คว้าตัวเขา แล้วว่ายทะยานหนีไปด้วยกัน พอรอดมาได้ พวกเขาก็แสดงความดีใจ และจูงมือว่ายน้ำกันต่อไป จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ เวอร์ชั่นสหรัฐกับเวอร์ชั่นจีนฮ่องกง อันไหนสนุกกว่ากัน คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากชมหนังนางเงือกเรื่องอื่นอีก ผมได้ให้ลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับ และได้โปรดอย่าขอหนังเข้ามาอีกเลย ไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ